คนมีคนบอกบิวทักบิวว่าหน้าบิวใสขึ้นเยอะมากอายุน้อยไม่ใช่ว่าจะไอ้นี่นะจะชะล่าใจไปนะ
โบยังอายุอีกยาวไกลอย่ามา
ไม่หมายถึงว่าดูหน้าแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็เสื่อมเร็วเราต้องใช้หน้าเราเกิดมามีหน้าเดียวเว้ยก่อนแต่งหน้านะคะจะให้นางลงตัวนี้ล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ปะ
ล้างแล้ว
รู้สึกยังไงตอนช่วงเนี้ยมลภาวะต่างๆมันรู้สึกว่าแบบฝุ่นเยอะมากทุกคนเนี่ยดูคันไปหมดเลยก่อนอาบน้ำอ่ะอ่ะเดี๋ยวบูจะให้โบใช้ตัวนี้นะคะทุกคน
มันเสื่อมๆอ่ะ แสบ
Aqua Plus Radiant Intensive Essence ตัวนี้ก็คือเป็น essence ที่แบบว่าบางเบามากล้างหน้าเสร็จทาตัวนี้ก่อนเลยตอนเช้าทาได้ก็จะตบให้นะคะ เป็นไรอะ
ชุ่มมาก
ตัวนี้ชุ่มชื้นแล้วก็เนื้อบางเบาช่วยฟื้นฟูผิวของเราเวลาทาครีมอะทุกคนให้ทาแนวกล้ามเนื้อ
ทำไม
มันจะช่วยได้แบบเนี่ยอย่างเงี้ย
ช่วยทำอะไร โอ้ยได้ว่ะเอ้ยแจ้โบยังไม่รู้สึกเลยเอาใหม่ดิ
อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยกดอย่างเงี้ยมันจะ essence ของเราเนี่ยจะได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตบอย่างนี้
เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยไอ้หน้าใสมาก
ใช่ตัวนี้แบบเน้นความชุ่มชื้นมาก
ทำไมมันหน้าตึงๆเลยวะ
นี่เราจะตบให้ warm ที่มืออย่างงี้ warm ที่มืออย่างงี้
อ๋อ
warm ให้ความอุ่นของร่างกายของเราอะเข้าไปแบบว่าประสานกับเนื้อ essence แล้วก็ตบตัวนี้นะคะทุกคนหลักๆเขาช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งประกายออร่าขึ้นแล้วก็แบบเน้นเน้นเน้นเรื่องสิวด้วยใช่ปะเนี่ยโบสิวผดเต็มเลยเนี่ยเขาเน้นเรื่องสิวเลยนะตัวเนี้ยตัวนี้นะทุกคนจะบอกว่ามีส่วนผสมของ Manicare Oil นะคะช่วยยับยั้งการทำงานระดับเอนไซม์ผลิตเม็ดสีผิวนั่นเองนะคะรอยด่างดำจากสิวเนี้ยก็ช่วยด้วยนะคะตัวนี้
เออทำไมเงาจังนี้
ชุ่มชื้นไงตัวเนี้ยแล้วก็ช่วยดูแลปัญหาผิวสิวอุดตันอะไรต่างๆแล้วก็จัดการความมันส่วนเกินของเราให้ออกไปอ่ะส่วนใครที่อยากแบบว่าฟื้นฟูแล้วก็ยกกระชับผิวนะคะทุกคนแล้วก็เน้นเน้นเน้นเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะต้องตัวนี้ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Aqua Plus Enrich C Serum นะคะทุกคนเป็นเซรั่มเข้มข้นนะคะที่มีส่วนผสมหลักของวิตามินซีตัวนี้เนี่ยทุกคนช่วยยกกระชับผิวของเราด้วยนะนี่เนื้อเซรั่มเขาก็จะเป็นใสๆแบบนี้ตบขึ้นไปอย่างนี้เห็นไหม
ขอตบให้ได้ปะ
อุ้ยหน้าแบบ
ทำไมโกยัง
ฉ่ำมากเลยค่ะเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยนะทุกคนช่วยฟื้นฟูผิวให้แบบมีชีวิตชีวา
ใครที่แบบผิวโทรมผิวแบบนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยช่วย boost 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 ผิวของเราด้วยนะคะ
แล้วก็มี antioxidant ด้วยนะคะทุกคนช่วยชะลอการเสื่อมของผิวของเราโอ้จะบอกว่าพอใช้แล้วนะคนรู้สึกว่าเนื้อเซรั่มเขาบางเบาเกลี่ยง่ายซึมง่ายมากทุกคนแล้วจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่แบบว่ามีริ้วรอยเล็กๆอะไรเงี้ยตัวนี้เนี่ยก็มีส่วนช่วยด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเขาก็จะทำให้ริ้วรอยของเราเนี่ยจางลงนะคะทุกคนแล้วก็พวกรอยต่างๆบนผิวหน้าเรารอยดำรอยแดงเงี้ยร่องจมูกเงี้ยโบก็จะจะจะเน้นเน้นเน้นเลยแล้วก็นวดนวดนวดคือการนวดอ่ะมันช่วยเลยป่ะอันนี้คือบอก trick ด้วยนะช่วยกระตุ้นให้สกินแคร์ของเรามีประสิทธิภาพกับผิวเรามากขึ้นตัวนี้นะคะทุกคนจะบอกราคานะคะตัวนี้ สามสิบมิลลิลิตร นะคะราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะส่วนตัวนี้ขนาด สิบห้ามิลลิลิตร นะคะทุกคนราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะแคปแล้วไปตำนะคะคู่นี้คือคู่หูคู่
โบเอา
love เลยค่ะวิงมาก
อ้าวใช่เราซื้อได้ที่ไหนอะแต่โบขอได้ไหม
ซื้อไปหาซื้อได้เลยทุกคนที่วัตสันนะคะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของเขาทั่วประเทศหรือจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวบูจะแนบลิงก์ให้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะกดแล้วก็สั่งซื้อได้เลย
จะได้ไม่ต้องออกไป
ใช่ซื้อได้ทั่วประเทศเลย